ไปขับรถมาแล้ว1 ชั่วโมงนะคะ เอ้ย 3 ชั่วโมงมั้ง นะคะ โมนาก็นั่งไปกับแกนะในรถ10 ล้อในรถ10 ล้อนะ แต่โมนาสักพักหนึ่งโมนาก็หลับนะคะ เพราะเมื่อวานเรามีแขกโอ้ นั่งกินกันตั้งแต่ บ่าแขกมาตั้งแต่3 โมงเย็นนะคะ3 โมงเย็นจนเที่ยงคืน โอ้สนุกสนานกันไปนะคะ เมาส์มอยหอยสังเนาะนานๆทีเราเจอกันในบ้านของเรานะคะส่วนมากเวลาเราไปบ้านคนอื่นเราก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะคือเราไป ต่างประเทศนะคะเวลาเขาจะกินกันเนี่ย กินอาหารหรือนัดกินอาหารกันเนี่ยเขาก็จะนัดเป็นเวลานะคะแล้วยิ่งฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นคนเป๊ะๆถ้าเราเขียนเชิญเป็นทางการเป็นกิจลักษณะ เราเขียนSMS ส่งไปเนี่ยเราก็จะบอกที่อยู่ของเราเราจะบอกเวลาที่เขาจะมาได้เวลาไหนที่เขาสมควรจะมานะคะเราจะระบุไปเลยเนาะแล้วเราก็จะถามว่าคนที่เขาจะมากินเลี้ยงบ้านเราเพราะว่าต่างชาติเขาจะเป็นอะไรที่ สำคัญมากสำหรับการขับรถใน เขาเรียกว่าอะไร ขับรถในขณะมึนเมานะคะเขาจะไม่ค่อยทำกันนะคะ เราก็จะถามเขาว่าคนไหนที่จะมากินอาหารบ้านเราเราจะมีเครื่องดงเครื่องดื่มทุกอย่างให้มีอาหารให้นะคะแค่เราเชิญเขามากินถ้าเราเชิญเขามากินคำว่าเชิญเราก็ต้องบริการทุกอย่างให้เขานะคะเราก็จะถามว่าที่หลับที่นอนใครอยากจะนอนที่นี่ก็ระบุมาเราจะได้เตรียมถูกเนาะ อันไหนที่เราขาดเหลือเราก็จะให้เราก็จะให้คนนะที่เขาจะมาหาเราอ่ะจัดหามาเองนะคะแต่เรามีห้องมีที่อยู่มีที่พักให้นะคะก็คือมานอนกับเราเนาะ บางครั้งเราก็ผ้าห่มเราไม่พอเงี้ยเราก็จะให้คนที่มาหาเราเอาผ้าห่มมาด้วยนะนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เมื่อวานนี้ตอนแรกเราก็วางแผนว่าจะนอนที่เราอะประมาณ กี่คู่ นอนที่เราประมาณหนึ่งสองสามสามคู่กับอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ผลสุดท้ายมีคู่หนึ่งก็คือ เพื่อนโมนาสามีเขาต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนนะคะ ตัวภรรยาเขาก็เลยต้องไปกับสามีไปดูอาการนะคะแต่ช่วงเย็นๆสามีเขาก็อาการดีขึ้นแต่สามีเขายังต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ เพื่อน เราก็ เขาก็เลยมานั่งกินกับเราแต่เขาไม่นอนนะคะแต่โปรแกรมเขาคือนอนเนาะนั่นแหละพอเขาไม่นอนปั๊บมันก็ยังมีที่ว่างนะคะพอที่ว่างแต่ คนที่เขาระบุไว้แล้วว่าเขาจะนอนหรือไม่นอนเขาส่งข้อความบอกเราแล้วคนที่ถึงแม้ที่นอนเราจะว่าง แต่คนที่ไม่บอกเราว่าจะนอนเขาก็ไม่สามารถนอนได้เขาก็ต้องมีภรรยาขับรถกลับไปนะคะเขาก็เลยขับรถกลับเนาะเมื่อวานนี้ก็เลยมีคนนอนกับบ้านป้าโมนาสองคู่นะคะเอ้ยสองคู่สองคู่สี่คนก็พอดีห้องนะคะป้าโมนาบ้านป้าโมนามีสามห้องนอน 3ห้องนอน1ห้องน้ำมี1ห้องครัว มี1ห้องนั่งเล่นแล้วก็มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีห้อง เขาเรียกว่าน่าจะห้องอเนกประสงค์เนาะเราสามารถทำอะไรก็ได้ก็ประมาณนั้นนะคะ เนาะเมื่อวานนี้ก็สนุกสนานอาหารเรามีอะไรบ้าง เมื่อวานนี้อาหารเมนูที่1ก็คือลาบเลย มีน้องคนหนึ่งเขามาจากไว้เยินนะคะไว้เยินเนาะ ไว้เยินมาทำลาบคนนี้ทำอาหารอร่อยมากและเขาทำอาหารเก่งมากนะคะฝีมือจริงๆป้าโมนาทำไม พูดอีกพูดแล้วก็พูดอีกนะคะป้าโมนาทำไมถึงไม่ค่อยเชิญเพื่อนมานะคะป้าโมนาทำกับข้าวไม่เก่งนะคะมีลุงทำเก่งแต่ครั้นี้อาหารไทยลุงเขาก็ทำไม่เป็นเนาะ ทำเป็นแต่มันจะเป็นถ้าเป็นฝรั่งทำนะคะถ้าเป็นฝรั่งทำอาหารไทย เขาจะทำรสชาติออกหวานๆเนาะแต่เราคนไทยถ้ากินอาหารไทยต้องออกแซ่บใช่ไหมคะเนาะคราวนี้น้องที่มาจากไว้เยินใช่ไหมคะไว้เยินเนาะเขาก็มาทำอาหารทำลาบให้เรามีทั้งลาบให้ฝรั่งกินแล้วก็ลาบให้คนไทยกินก็จะออกคนไทยก็คือรสเผ็ดนะคะแล้วก็ ถ้าให้ฝรั่งกินก็จะจืดๆเนาะเมนูที่สองพอดีพี่คนที่สองมาก็คือให้คนนั้นเราก็คือให้เขาตำส้มตำโมนาก็เตรียมมะละกอมะเขือเทศล้างไว้เรียบร้อยแล้วก็ให้เขามาสับนะคะเขาบอกว่าเขาชอบกินแบบมะละกอสับนะคะโมนาก็จะแค่ปอกเปลือกไว้แล้วก็ให้เขามาสับเอาเองโมนาคือเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดมาให้เขานะคะพริกน้ำปลาน้ำปลาร้านะคะใช้น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์เนาะ พอเมนูที่สามนะคะโมนาอ๋อตอนเช้าโมนาตื่นมาโมนาก็จะนึ่งข้าวเหนียว2กระติบนะคะ แล้วก็ลวกเส้นขนมจีนไว้ที่ต่างประเทศส่วนมากเราไม่มีเส้นขนมจีนสดนะคะเราจะกินเส้นขนมจีนแห้งแล้วก็เอามาลวกนะคะเนาะ ช่วงที่เช้าที่โมนาตื่นเช้ามาเนี่ยโมนาก็ ลวกเส้นขนมจีนเสร็จไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้โมนาก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะช่วงที่เวลานึ่งข้าวเหนียวอ่ะโมนาก็ได้รับข้อความจากเพื่อนว่า สามีต้องส่งโรงพยาบาลด่วนนะคะโมนาก็ใจลอยแล้วคิดถึงอดีตสามีของตัวเองไอ้ประเภทที่ส่งด่วนๆนี่มันน่ากลัวนะคะเพราะว่าเขามีอาการเจ็บหน้าอกเจ็บหน้าอกหายใจไม่คล่องแล้วเขาก็ พยายามลองหายใจแต่มันก็ไม่คล่องเนาะสุดท้ายเขาเรียกรถ พยาบาลมารับนะคะเรียกรถพยาบาลมารับตอนแรกรถพยาบาลมาถึงเขาก็แค่ตรวจนะคะพอตรวจแล้วอาการไม่ดีขึ้นเขาก็จับเลยบอกว่านอนในรถเลยจ้าส่งโรงพยาบาลนะคะเขาก็เดินไปขึ้นรถโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจเสร็จเขาก็โดนจับ ขึ้นรถโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเลยเนาะก็นั่นคือหนึ่งคู่หนึ่งที่ไม่ได้นอนบ้านเรานะคะโอเคหลังจากที่โมนาได้ยินข่าวนะโมนาก็ พับผ้าไปโมนาก็เพลินเพลินเพลินโมนาเกือบทำหม้อไหม้อีกแล้วจ้ะเพราะว่าโมนาเพลินคิดไปเรื่อยเปื่อยนะคะเรื่องเพื่อนไม่สบายเนาะเพื่อนสามีเพื่อนไม่สบายนะคะโมนาก็คิดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนทำให้โอ๊ยตายแล้วฉันเกือบทำบ้านไหม้อีกแล้วนะคะเนาะค่ะหลังจากนั้นมาก็มีพี่อีกคนหนึ่งพี่คนที่หนึ่งทำลาบไปแล้วพี่คนที่สองทำส้มตำไปแล้วพี่คนที่สามมาแล้วก็จะเป็นเมนูวุ้นเส้นนะคะโมนาอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้นพี่คนที่สามมานี่กุ้งอบวุ้นเส้นเก่งมากทำเก่งมากนะคะเป็นทั้งแม่ครัวที่เก่งมากแล้วก็เป็นทั้งคนชงเหล้าได้เก่งมากก็มาชงเหล้าให้ป้าโมนากินอีกเนาะคือทุกคนน่ะมีเก่งคนละอย่างนะคะถึงได้บอกแล้วเราคบเพื่อนหลายๆคนก็จะเก่งหลายๆอย่างนะคะส่วนตัวโมนาน่ะไม่เก่งกับข้าวแต่โมนาเก่งล้างถ้วยล้างชามนะคะช่วยงานล้างถ้วยล้างชามนะคะ เนาะพอหลังจากเมนูยำวุ้นเส้นเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นเรียบร้อยแล้วโมนาเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ให้พี่เขาพี่เขาก็จะเอาแค่เหล้าจีนมานะคะเพราะว่าพี่เขาทำเก่งเมนูนี้เขาจะซื้อเหล้าจีนพกไว้ติดบ้านเนาะเอาคนที่สามผ่านไปคนที่สี่มาก็จะมีขนมหวานนะคะคนที่สี่นี่ก็จะเอากล้วยมาทอดแล้วก็เอาอะไรนะ ทำนำแป้งมานะคะแล้วก็มาทอดเขาเรียกอะไรขนมดอกจอก เก่งมากคนนี้ก็เก่งทำขนมนะคะทำขายตามงานทั่วไปที่มีงานเลี้ยงอะไรของคนไทยนี่จะมีพี่คนนี้ไปทำขายนะคะแต่แกไม่ได้ไปทุกงานเนาะเพราะว่าแกก็ให้เวลากับสามีของแกนะคะเนาะ สรุปแล้วโดยรวมนะคะป้าโมนาทำกับข้าวไม่เป็นเลย ก็ให้ เพื่อนๆมาทำให้กินนะคะหลังจากนั้นมาโมนาก็พวกเราก็นั่งกินเมาส์มอยหอยสังไปแล้วก็มีน้องๆอีก 2-3 คน 4 คนมานั่งคุยกันนะคะ ทั้งหมดเมื่อวานนี้ก็ประมาณ16ท่านนะคะ เนาะมากินด้วยกันกินไปก็ผู้ชายก็จัดโต๊ะหนึ่งผู้หญิงก็จัดอีกโต๊ะหนึ่งนะคะเดี๋ยวโมนาถ้าโมนา แต่เราก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาก่อนนะโมนาขออนุญาตไม่ลงชื่อไม่ลงรูปดีกว่าแต่โมนาแค่เล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงสำหรับเมื่อวานนี้วันเสาร์นะคะปาร์ตี้เล็กๆของหญิงไทยในต่างแดนนะคะสนุกสนานกันไปกินตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4 โมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะไม่มีเมานะคะไม่มีเมามากก็คือกินไปดื่มกันไปคุยกันไปนะคะเนาะเพราะว่าทุกคนจะรู้สถานะตัวเองว่าต้อง สเก็ตนาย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  เล่นน้ำนาย stop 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 สา โอ้ เปียก <laughs> นะคะ ตอนนี้ลุงก็เสร็จงานพอดีแล้วโมนาก็จบคลิป ว่าเมื่อวันเสาร์เรามีงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆกินกันนะคะอ๋อลืมบอกไปว่าน้องเขาก็เอาของขวัญมาให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าโมนาเชิญน้องๆมากินที่บ้านโมนาครั้งแรกนะคะเขาก็จะมี ซื้อของขวัญก็เขารวมเงินกันนะคะเขารวมเงินซื้อดอกไม้มาให้ป้าโมนาหนึ่งต้นสีชมพูโมนาเอาไปปลูกแล้วอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ อะไรอะ แล้วก็การ์ดเขียนคำอวยพรเล็กๆน้อยๆขอให้เรามีความสุขนะคะโอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนา ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูดอก ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ เก็บไม่เลิก30 กว่าดอกนะคะ หอมมากนะคะ หอมเหมือนดอกมะลิเลยอันเนี้ย สีขาวหอมหอม หอมเหมือนดอกมะลิมากๆดูสีดิ รั้วข้างบ้านหอมนะคะโมนาจะพาไปดูดอกไม้ที่น้องๆซื้อมาให้นะคะ อันนี้ก็คือดอกไม้ที่น้องๆซื้อมาให้